เดี๋ยวให้ดูนะครับคุณมิกะเห็นอะไร มิกะไม่กลัวเลยนะครับมิกะไม่กลัวเลยแต่ ให้ดูบรรพบุรุษของเรานะครับ ว่าก่อนหน้าที่จะมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันมี วิวัฒนาการยังไงบ้าง ไฟสะท้อนออกมาสวยมากเลย หนาวมาก เหมือนเราอยู่ที่ เมืองหิมะเลย พอยิบ อืม ต่อบ้านเพนกวินนะครับ ลงมาแล้ว อ้าว เห็นเป็นช้างแล้วเห็นเป็นเสือแล้ว มาจัดการกระโดด มาแล้ว ปึ๊บ เริ่มเกมปึ๊บอ่าเร็ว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  เคนจิต้องว่ายไปใกล้ๆเก็บขยะเร็วลูก นี่นี่ขยะมาแล้วขยะมาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ดูดีๆเร็ว โอ้อยู่ทะเลทรายโอเค tiger เสือไซบีเรียน นี่ให้ดู อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ระบบน้ำตั้งแต่ไหนเนี่ยเป็นฝาย เคนจิมาดูนี่ดิครับ ถึงแล้วนะครับตอนนี้เราถึงพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าแล้วนะครับ สมาชิกวันนี้เยอะแยะเลย โอ้น้องกรีดการ์ดใหญ่เลยอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะครับ ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าก็จะมีลานจอดรถนะครับมาสาสามารถมาจอดใกล้ๆได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น หน้าอาคารนะครับที่เราจะเข้าไปชมกัน วันนี้ใครคะ ตอนนี้น้องมิกิ กับเฮียเคนจินะครับ มิกิ มิกิดูอะไรอยู่คะ มิกิวันนี้เมเที่ยวพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าค่ะโอ้ตื่นเต้นน้องไม่ยอมนอนเลย อยู่บนรถไม่ยอมนอนเลยนะครับรู้ว่าได้ออกมาเที่ยว พอเราเข้ามาถึงเราก็มาสแกนบัตรตรงนี้นะครับเพื่อเข้าทางเข้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงดำๆตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าช่องซ้ายเลยครับ อ่านี่เป็นบรรยากาศทางเข้านะครับเป็นกระดูกปลาวาฬบูบลูด้านะครับ โอ้ป๊าป๊าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน นะฮะ ว้าว อ่าเข้ามาแล้วนะครับ ในคลิปจะมีเสียงดังนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนตกหนักมากนะครับเสียงสะท้อนเข้ามาใน อาคาร จุดที่เรามาแรกนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับไดโนเสาร์นะครับป๊าเห็นไดโนเสาร์ อ่าเดี๋ยวเราไปไล่ชมกันทีละจุดนะครับ อ่าจุดแรกนะครับเกี่ยวกับการเกิดของโลก ว่าโลกเกิดมาได้ยังไงนะครับ เกี่ยวกับหิน พาก็จะให้ดูเป็นบรรยากาศว่าใน พิพิธภัณฑ์เป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โหตรงนี้สวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน อ่า ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะครับโอ้ วันนี้ให้ดูนะครับว่าเป็น ในโลกเรามีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างนะครับ เคนจิดูตัวอะไรอยู่ครับ เคนจิดูนี่ดิโอ้ เห็ดลา โอ้ มีเสาแล้วก็มีแสดงเป็นไฟสะท้อนออกมาสวยมากเลย คุณมิกะดีใจอะไรเอ่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับคุณมิกะเห็นอะไร มิกะไม่กลัวเลยนะครับมิกะไม่กลัวเลยแต่เฮียเคนจิ เฮียเคนจิกลัว เฮียเคนจิกลัวเดินไปเลยครับเดินไป เดินมากับป๊า โอ้โห ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก โหไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวนะครับมีสองตัวมีตัวนี้ด้วย เด็กๆตื่นตาตื่นใจกันใหญ่เลยนะครับ น้องแฝดไม่กลัวเลยแต่เฮียเคนจิกลัว อ่าเรามาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือบรรพบุรุษของเราคือใครก็จะเป็นโซนที่ ให้ดูบรรพบุรุษของเรานะครับ ว่าก่อนหน้าที่จะมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันมี วิวัฒนาการยังไงบ้าง จริงๆต้องเริ่มตั้งแต่ตรงซ้ายสุด ตั้งแต่ว่าเราเป็นลิง นะครับยังเป็นลิงที่มีขนอยู่ อ่า แล้วก็ไล่มา ครับ วิวัฒนาการของมนุษย์นะครับ ก็จะมี อ่าตรงนี้จะเป็นช่องประสบการณ์ท้าลมหนาวนะครับเขาจะเป็นช่องลมนะเดี๋ยวมาม้าเดินให้ดู จะมีลม หนาวมาก เหมือนเราอยู่ที่ เมืองหิมะเลยนะครับก็ให้เราเข้าสู่ โอ้โซนที่เป็นน้ำแข็งแล้ว จะอยู่ถัดจากโซนของมนุษย์เมื่อกี้นะครับ อ่าลักษณะโซนก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้มิกะเขาสนุกใหญ่เลย มิกะมองป๊าป๊าหน่อยลูก มิกะไม่ออกกล้องเลยค่ะ อ่ะ bye bye ให้กล้องหน่อยลูก มิกะ bye bye ให้กล้องหน่อยค่ะ โอ้ไม่เล่นกับป๊าป๊าเลย ป๊าไปเล่นกับน้องมิกกี้ดีกว่า มิกกี้ bye bye ให้กล้องหน่อยค่ะ เคนจิจอแล้ว อ๋อ เอา เฮ้ย บ้านเอสกิโมใช่ไหม มีพี่ๆเขาเล่นอยู่ นะหนุ่ม หนุ่มน้อยโอ้โหใส่ชุดหิมะด้วย เดี๋ยวให้หมาม้ามาถ่ายครับ เฮียเคนจิกลับมาบ้านเพนกวินอีกรอบนะครับเมื่อกี้ไม่ได้เล่น เพราะจะเหมือนให้เราสามารถแกะเป็นชิ้นๆได้นะครับแล้วมาประกอบเป็นบ้าน ไปแล้วบ้านเพนกวิน ป๊ามุดเข้ามาด้วยนะเนี่ย ต่อยิบ ต่อบ้านเพนกวินนะครับ ต่อพีท นี่เป็นตัวอย่างบ้าน บ้านหิมะนะครับที่เขาทำจริงๆ ใช้น้ำแข็งก่อกัน เรามาสู่โซน ต้นไม้ นะครับ มิกกี้ดูหมีสิลูกมิกกี้มิกกี้ดูหมีสิคะ เห็นหมีไหมโอ้ยหมีหมี กลัวลูกมามือ มีตัวกวาง แคริบูแคริบูป่า เคนจิดูกวางดิ โหดูเขาเขาสิ เขาจะกัดไหมอุ้ยมีเสือด้วยเคนจิ tiger เสือไซบีเรียน อุ้ยนี่โดนกัดตรงไหนโดนกัดชี้เร็ว ว้าว ตายเลย กัดตายเลย เฮ้ยมีวูฟเวอรีนด้วยโอ้โห
แม่แม่มันกัด
ตัววูฟเวอรีนนะครับเราจะรู้จักกันใน การ์ตูน X-Men แต่ตัวนี้คือตัวจริงๆเลย ไหนกระต่ายครับ นี่
มันไล่กัดวันนี้นะ
ใช่อ่า อ่าถ่ายรูปหน่อยนะครับ มัวแต่ถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่ายรูปเลย อันนี้เราเข้าโซน ทะเลทราย เข้ามาเราก็จะเห็น ต้นตะบองเพชรสูงมากนะครับ บรรยากาศที่นี่นะครับ วันนี้ป้ามาวันวันเสาร์ก็จะมีคน ครอบครัวพาลูกๆหลานๆมานะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับที่ วันเสาร์อาทิตย์ ไม่รู้จะไปไหนก็เป็นทางเลือกนะครับพิพิธภัณฑ์พระรามเก้า โอ้สีดูอะไรครับ ต้องเป็นอูฐแน่ๆเลย ใช่ไหมครับ หลังออกจากโซนทะเลทรายเราก็จะมีจุดให้เรานั่งพักนะครับ อ่ามานั่งพักกันก่อนก่อนที่จะเข้าโซนต่อไป นะครับมีตู้เซเว่นให้ซื้อของกินด้วย ต่อไปจะเป็นโซนพวกต้นไม้นะครับ เขตอบอุ่น อ่าเป็นโซนเขตอบอุ่นนะครับโอ้เรามีสไลเดอร์ให้เล่นด้วย เฮียเคนจิต่อแถวแล้วครับรอเล่นสไลเดอร์ เคนจิจะเล่นไหมเอ่ย เดี๋ยวรอดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเฮียเคนจิลงมาแล้วนะครับ สไลเดอร์ ว้าว ลงมาแล้ว อ้าว อ่าเฮียเคนจิเล่นรอบสองนะครับ เมื่อกี้รอบแรกหัวทิ่ม รอบนี้เลยไม่เอาผ้านะครับเดี๋ยวรอดู มาแล้ว อะไรกันครับเนี่ยมันไม่ลื่น มันไม่ลื่นมันต้องมีผ้า
ไม่ต้องมีผ้าถึงจะลื่นลูกมันไม่
โอ้ตอนนี้เราอยู่ในโซน เกี่ยวกับเขตอบอุ่นนะครับหมาม้าพาน้องมิกกี้เดิน อึ๊บ ฝนเหมือนจะเริ่มเบาลงแล้วนะครับน่าจะได้ยินเสียงในคลิปชัดขึ้น ตรงนี้เป็นป่า ในทวีปยุโรปกลางนะครับ ที่เราหลุดมาจากโซนหิมะนะครับเราเริ่มเข้าสู่ป่าละ ป่าร้อนชื้นเขตอบอุ่น บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตกแต่งมีต้นไม้ต้นใหญ่มากนะครับ ก็มีตัวสไลเดอร์เมื่อกี้ที่น้องๆเขาเล่นกัน ช่วงชีวิตของต้นไม้นะครับอันนี้เป็นแบบจำลองภาพตัดขวางของต้นซีกัว ต้นที่ใหญ่มาก ต้องถอยมาไกลมากกว่าจะถ่ายได้นะครับ อันนี้เป็นตัวของแบบจำลองนะครับที่เขาจำลองมาให้ดู ต่อมาเราเข้ามาโซนเขตร้อนนะครับ วิวัฒนาการก็จะเริ่มเข้าสู่ยุคที่เป็น เริ่มเป็นคนละ นะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน ถ้าเห็นเป็นช้างแล้วเห็นเป็นเสือแล้ว มีจระเข้ด้วย นี่ฮะประมาณนี้เลย คือเขาจะมีปุ่มให้กดนะครับนะเราเรากดใหม่แล้ว แล้วเขาก็จะแสดงการกระโดด มาแล้ว เหมือนคนกำลังเดินเหมือนสัตว์กำลังกระโดดเลย เคนจิมาแล้ว เคนจิงงไหมเนี่ย คืออะไรรู้รู้ไหมลูก นี่นี่อะไรครับเนี่ย อันนี้ถ่ายที่พื้นนะครับ เฮ้ยมิกกี้เห็นอะไรที่พื้นไหมคะ เฮ้ยเคนจิเห็นตัวอะไรเห็นกวางไหม เห็นกวางไหม ตามหาอยู่อึ๊บเอา นี่นี่ป้าเห็นละอ่ะเร็ว นี่ทางลงลูก ทางขึ้นทางนี้ครับ เดี๋ยวนะขึ้นทางไหนวะ อ่าแล้วเคนจิขึ้นไป อ่า
ทางลงทั้งสอง
ขึ้นทางนี้ครับโอ้ยขึ้นไปแล้ว อ่าแล้วเคนจิไปลงทางโน้นนะลูก โบกกล้องหน่อย อ่าลงมาดีๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปสู่ ระบบนิเวศใต้ทะเล วิมีเต่าด้วย โอ้นี่เป็นการจำลองว่ามนุษย์นี่ ทิ้งขยะลงแล้วก็มันก็ไหลลงสู่แม่น้ำนะครับ ใช่ไหมครับเคนจิ นี่ครับบรรยากาศของโซนระบบนิเวศ ใต้ทะเล ในนี้มีน้ำมีน้ำจริงๆด้วย มีพวกปะการังให้ดู เกมเก็บขยะ อ่ากลับไปที่หน้าแรกก่อน ปึ๊บ เริ่มเกมปึ๊บอ่าเร็ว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  เคนจิต้องว่ายไปใกล้ๆเก็บขยะเร็วลูก นี่นี่ขยะมาแล้วขยะมาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย เก็บเร็วแต่แต่เร็วแต่ที่ แต่ที่ขยะลูกเอออะไรที่เป็นขยะเคนจิช่วยเก็บเลยครับ เดี๋ยวเรา กดไปที่ขยะครับขวดน้ำถุงพลาสติกอะไรพวกนี้ครับ โอ้โห ถือว่าดีนะครับเป็นการฝึก คนที่เล่นเด็กๆที่มาเล่นเนี่ยให้รู้ว่าไม่ควรทิ้งขยะลงทะเล อ่าแล้วเอาไปทิ้งใส่นี่เร็ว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 ไปใส่นี่เร็วลูก ไม่ถึงนะครับ เฮ้ยตึ๊ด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 โอ้ได้น้อยเลยป้าช่วยใส่ ตรงนี้เป็นระบบนิเวศไทย เป็นพวกสัตว์ต่างๆนะครับอีกา นะครับ นกแสก เต่าเดือย อ่ามาป้าเขียนมิกะอยู่
มีนก
นกต่างๆ สำหรับคนที่ชอบศึกษาเกี่ยวกับ ป่านะครับเกี่ยวกับความรู้ต่างๆความรู้รอบตัวเนี่ยมาสามารถมาศึกษาได้เลยนะครับ คนไม่ค่อยเยอะนะครับ สามารถซื้อบัตรแล้วก็เข้าชมได้ทั้งวัน โอ้มีระบบนิเวศของไทยด้วย วนนิเวศของไทยนะครับเป็นห้องแสดงวนนิเวศของไทย ถือว่าใหญ่มากๆนะครับพิพิธภัณฑ์พระรามเก้า เดินจนเริ่มเมื่อยละ ถ้าพาเด็กๆมานี่ก็สนุกได้กัน ครึ่งวันเลยทั้งวันเลย นะครับด้านหน้าจะเป็น ศาลปลาตะเพียน นะครับ นี่ ก็จะมี โซนด้วยกันอยู่สามโซนสี่โซนมีป่าดิบชื้น ป่าเต็งรังนะครับป่าดิบเขา นะครับนี่ก็จะเป็น แมป แผนที่ของ ที่เราเข้ามานะครับ ตรงนี้เรามีกิจกรรมเพลินวิทย์ด้วยนะครับ กิจกรรมให้ในลงมือทำนะครับ มีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ อ่า อย่างนี้จะเป็นที่เคนจิได้เล่นก็คือตัวกระดาษ Paper Toy นะครับ เหมือนประกอบออกมาแล้วน่าจะหน้าตาประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวให้เคนจิลองประกอบดู อ่า มามากับเคนจิกำลังประกอบอยู่นะครับ มีน้องแฝดคอยดูอยู่ใกล้ๆ
อย่างนี้เลยนะคะไม่หมายถึงว่า ติดไหม ทำสี่ด้านเลยเหรอคะ ใช่ใช่ ทุกด้านตรงนี้เลยใช่ไหมคะ ไม่แค่ด้านเดียว อ๋อ ยาว
อืม
ติดไหมอ่ะตรงนี้ลองติดฟังดิ
ทำ สาม ดี โมเดลจำลอง
ติดไหม ติดตรงนี้เลย
อ่า หลังจากเราแปะแล้ว เดี๋ยวเราจะทำเป็นโมเดลจำลองแล้ว
แกะกาสองหน้าออกก่อนนะ
นะโอ้ดูดีๆเรา โอ้อยู่ทะเลทราย โอเค อ่า ป้าเข้ามาในวันนานิเวศของไทยนะครับ มันก็จะเป็น เป็นป่าป่าแล้วก็มีทางเดิน โอ้มีน้ำตกด้วย ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าที่พิพิธภัณฑ์นี้จะมีน้ำตก ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆกัน นี่ให้ดู อืม นี่ครับ ใกล้ๆเลย อันนี้ก็ให้ดูลักษณะของดินแต่ละประเภทดินนาดินปลูกพืชไร่นะครับ ดินสวนผลไม้ ดินลูกรัง นะครับ ลอดช่องสองราก เข้าไปส่องรากต้นไม้ไงลูก ไม่เข้าเหรอครับ โอ้ นี่คือเข้ามาในเหมือนเป็นเราอยู่ใต้ดินนะครับ เด็กๆเข้ามาก็จะได้ความรู้นะเกี่ยวกับโลกใต้ดิน ซึ่งป๊าป๊าก็ยังไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ ปลูกอะไรแก้ดินดานนะครับ เขาก็จะมีบอกข้อมูล ดินเค็มปลูกพืชได้หรือไม่นะครับ อันนี้ให้เห็นรากต้นไม้เลย นะครับ อีกจุดมุมนึงคืออะไรเอ่ย ปลูกอะไรในดินทรายนะ อุ้ย มีถั่วด้วยเคนจิ ด้านบนจะเป็นกระจก นี่เป็นกระจก นะครับ โอ้ยเบาๆครับลูก อ่า มีโซนเกี่ยวกับน้ำด้วยนะครับ กว่าจะเป็นน้ำใช้นะครับ ก็จะเป็นพวกระบบน้ำ นะฮะ เรื่องภัยแล้งต่างๆ พิพิธภัณฑ์นี้มีความรู้หลากหลายมากนะครับเฮ้ยเราเจอนายแบบอีกแล้ว อ่าเรามาดูระบบน้ำอุ้ย อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ระบบน้ำตั้งแต่ไหนเนี่ยเป็นฝาย เคนจิมาดูนี่ดิครับ ก็จะมีป่าซับชะลอน้ำนะครับ ไล่มา มีรหัส วิทน้ำเขาเรียกรหัสวิทน้ำนะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้หรือเปล่า เพื่อชะลอน้ำนะครับค่อยๆลงไปที่เหมือนเป็นเขื่อน สุดท้ายก็ลงไปที่บ้านของคน ครับผม มีทางทำแก้มลิงด้วย อันนี้เป็นโครงการระบายน้ำสุวรรณภูมิ คลองลัดโพนะครับมีการจำลอง นี่
ความมีรถจอดเต็มเลย
มีรถจอดด้วยเหรอลูก
ใช่เดี๋ยวมุกไปจ้ะ
โอ้โหยังอุตส่าห์เห็นรถอีก อ่า เราถึงทางออกนิทรรศการเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค สนุกมากไหมคะ มิกะสนุกไหมคะ สนุกค่ะ เฮียเคนจิสนุกไหมคะ อ่าแกล้งน้องแล้ว